สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่อง Harry Channel ครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วเช่นเคยครับ และโหมดที่จะมาเล่นในวันนี้ก็คือ สี่ วี สี่ และวันนี้พวกเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้รอดจนจบเกมให้ได้ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะต้องไม่ยอมแพ้นะครับท่านผู้ชม ไม่ยอมแพ้ นะครับ โอเคครับเอาเอาค้างครับ เราจะต้องไปต่อจนกว่าจะรอดนะครับ โอ้และอยู่อันนี้ตรงนี้นะครับโอกาสรอดคือ น้อยมากครับอ้าวมีคนบุกมาครับ มีคนบุกมาครับท่านผู้ชม เฮ้ยบุกมีคนบุกมาจริงๆครับ คนบุกมาครับ ไม่ได้ครับ ตายครับ เลือกเบือนอะไรไม่ได้แล้วนอกจากปืนนี้ครับ ผู้ชมครับ เฮ้ย เราตกทำอะไรครับเนี่ยว้าว หนึ่งสอง โอ้สี่คน เพื่อนเราน่าจะไม่รอดนะครับนั่นครับ แพ้ครับอืมไม่ดีเลย เวลาแพ้ครับ เราคงต้องเลี้ยวโง่อย่างนี้นะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้จะโดนนี่ ท่านผู้ชมครับ ที่เราไปโหลดเกมก็เพราะ YouTube เนี่ยครับ เอ้ยท่านผู้ชมครับจริงๆด้วย ผมไม่น่าขึ้นไปเลย แล้วมันก็มีจริงๆครับ เฮ้ยเฮ้ยผ่านหน้าไปแบบนั้นไม่เห็นเลยครับเอ้ยยิง กระโดดครับกระโดดครับกระโดดครับ ไปครับ ไปต่อครับ เพื่อนก็ล้มต่อไปครับ ว้าว คนสุดท้ายน่าจะรอดนะครับ ถือปืนครับถือปืน ถือปืนด่วนครับ ไปแล้วครับ ท่านผู้ชมติดวงบีบจากนั้นครับ เสียงดังไปหรือเปล่าเอ่ยผม ถ้าดังก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ผมจะรีบปรับให้เร็วที่สุดเลย แต่นี่ผมไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ วันนี้มาเล่นตาเดียวนะครับ เขียนมั่วแล้วครับ แล้วครับไปครับไปครับไม่เล่นแล้วครับ ผมขึ้นไปอยู่บนหลังคาดีกว่า นี่ครับนี่ครับวันนี้เรามาเล่นตาเดียวนะครับ โอ้ผมตายแน่แน่ โอ้แบบนั้นเลยเหรอครับเพื่อนเรา เรียบร้อยครับ วันนี้ผมมาแป๊บเดียวอย่างที่บอกเลยนะครับ โอ้ยจะไปทำคลิปมินิเวิลด์ดีไหมนะ เอ <laughs> จะทำยังไงเอ่ย ไม่เป็นไรครับ Free Fire เดี๋ยวก็พอแล้วครับวันนี้ ใครทิ้งไอ้วอลครับ ผมจะใช้แผนของผมอ้อมไปที่ด้านหลัง แล้วก็แบ่งซี่กัน ยิงนะครับ รีบวิ่งก่อนที่วงวงบีบจะมาแล้วครับ โอ้ทีมเรา ทุกคนครับทีมเราไม่เหลือแล้วครับ ทุกคนครับไม่แล้วครับ ถ้าในคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับผมต้องไปอีกก่อนนะ สวัสดีครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเลยครับ บ๊ายบาย